สวัสดีค่ะ ว่าที่เรือตรีหญิงชัชนกบัวรอด สรุปสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเล ประจำวันที่ 31 ตุลาคม 2565 กองทัพเรืออินโดนีเซียเตรียมติดตั้งระบบยิงเป้าลวงซีการ์ดในปี 2566 มีรายงานว่าอินโดนีเซียได้ลงนามในสัญญาจัดหาระบบยิงเป้าลวงซีการ์ดจากบริษัทเทอร์มาของเดนมาร์กเมื่อสิงหาคม 2565 เพื่อติดตั้งบนเรือฟริเกตชั้นบุงโตโมจำนวน1ลำ และเรือเร็วโจมตีชั้นแซมปารีจำนวน2ลำของกองทัพเรืออินโดนีเซียในปี 2566 อันหนึ่งระบบยิงเป้าลวงซีการ์ดมีขีดความสามารถในการต่อต้านอาวุธปล่อยนำวิถีที่มีระบบนำวิถีด้วยความถี่วิทยุและแบบอินฟราเรดซึ่งมีใช้งานอยู่ทั่วโลก บริษัท Hyundai Heavy Industries จัดแสดงแบบจำลองเรือตรวจการไกลฝั่งสำหรับกองทัพเรือฟิลิปปินส์ มีรายงานว่าบริษัท Hyundai Heavy Industries ของเกาหลีใต้ได้แสดงแบบจำลองของเรือตรวจการไกลฝั่งสำหรับกองทัพเรือฟิลิปปินส์ โดยได้ปรับปรุงและพัฒนาแบบเรือจากรุ่น HDP 2400 เป็นรุ่น HDP 2200 Plus เพื่อลดขนาดระวางขับน้ำจาก 2,400 ตัน เป็น 2,200 ตัน แต่เรือยังคงมีความยาว 95 เมตร กว้าง 14 เมตร เช่นเดิม ส่วนอาวุธประจำเรือประกอบด้วยปืนขนาด 76 มิลลิเมตร แท่นยิงซิมแบต RC สำหรับยิงอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศ มิสทรัล และระบบป้องกันภัยระยะประชิดฟาลัง นอกจากนี้ยังติดตั้งเรดาร์ตรวจการแบบ 3 มิติ มีโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ และบริเวณท้ายเรือมีช่องเข้าออกของเรือยางท้องแข็งด้วย สหรัฐมีแผนส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ B-52 ไปประจำการในออสเตรเลีย มีรายงานว่าสหรัฐมีแผนส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ B-52 จำนวน 6 เครื่อง ไปประจำการที่ฐานทัพอากาศทินดอล ดินแดน Northern Territory ทางตอนเหนือของออสเตรเลีย เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมและเฝ้าระวังสถานการณ์ความตึงเครียดในพื้นที่ไต้หวัน ก่อนหน้านี้ในห้วงต้นปี 2565 สหรัฐได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ B-52 จำนวน 4 เครื่อง ไปประจำการที่ฐานทัพอากาศแอนเดอร์สันในกวม ทั้งนี้เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ B-52 สามารถบรรทุกนิวเคลียร์หรืออาวุธที่มีความแม่นยำสูง สามารถโจมตีทางยุทธศาสตร์ ปฏิบัติการสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิด การขัดขวางทางอากาศ การตอบโต้ทางอากาศเชิงรุก และการปฏิบัติการทางทะเล ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ หรือ www.n2.navy.mi.th สำหรับบุคลากรกองทัพเรือ สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ระบบสารสนเทศด้านการข่าว ขวทร หรือระบบ NICE สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพ หมั่นล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย และอย่าลืมเว้นระยะห่างทางสังคม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ